กราบสวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ พบพ้อกับบ่าวโหน่งอีกแล้วคือเก่าครับ มามื้อนี้บ่าวโหน่งพากินบักม่วง บักม่วงแก้ว พริกน้ำปลาหวานตำเอง เบิ่งพี่น้อง กินส้มครับ กินส้ม คึดอยากส้ม <laughs> ช่วงบ่ายๆครับผม บรรยากาศก็หม่องเก่าครับ หลังบ้าน หน้าบ้านบ่าวโหน่ง มื้อนี้หยุดครับพี่น้อง บ่าวโหน่งสับมาแล้ว สองหน่วยใหญ่ๆครับ มา มาครับ คำแรกแหกหมานเพื่อพี่เพื่อน้องสู่ผู้สู่คนเด้อครับเด้อ ย้านบ่เผ็ดครับ กัดบักพริกหน่วยใส่นำ แซ่บครับผม กินส้มก่อนครับ อร่อยมากครับ คุยหอมใส่นำ แดดฮ้อนๆ เข้ากันคักกับหมากส้มครับ แบบกรุบๆเลยครับ บ่าวโหน่งลงไปท่งมื้อเช้านี่ บักม่วงน้อยทันได้ หมากทันได้ใหญ่พี่น้อง ทางบ้าน แซ่บมาก โอ้ เริ่มเผ็ดแล้วครับ <laughs> แต่แซ่บ หยุดบ่ได้ครับ โปะอย่างนี้เลยครับ จั่งใดก็ฝากเป็นแรงใจแหน่เด้อครับพี่น้อง ช่วงนี้งานบ่าวโหน่งหลายครับ บ่ได้ไปเยี่ยมไปยาม บ่ได้ตอบฮอดเม้นต์ครับ <laughs> มื้อ ถ้าว่างก็สิมาคือเก่าครับ พยายามมาให้ได้ทุกมื้อครับ กรุบๆ ครับ ตอนนี้ขออนุญาตแซ่บก่อน เยิ้มๆ ลูกโดดเอาไว้ก่อนครับ <laughs> เริ่มมาแล้ว <laughs> ความเผ็ด เสียงรถหน้าบ้าน <laughs> ถ้าบ่ได้หยุดก็บ่ได้ลงคลิปยามเว็นพี่น้อง คำใหญ่ๆ หยุดบ่อยู่ครับ เทิงเผ็ดเทิงแซ่บ ครับผม มักคลิปแบบนี้จั่งใดก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวโหน่งแหน่เด้อครับ ขอบคุณครับ